ต่อไปเรามาติดตามในเรื่องของสถานการณ์ชายแดนไทยกัมพูชากันบ้างค่ะ แพทองธารและณัฐพลลงพื้นที่อุบลราชธานี เตรียมให้กำลังใจทหารพรานที่บาดเจ็บ พร้อมปูนบำเหน็จและเร่งตรวจสอบข้อเท็จจริงเหตุระเบิดค่ะ จากเหตุการณ์ทหารเหยียบกับระเบิดพื้นที่ชายแดนช่องบกจังหวัดอุบลราชธานี ได้รับบาดเจ็บจำนวน 3 นายค่ะ โดยมี 1 นายข้อเท้าซ้ายขาดพลโทบุญสินพาดกลางแม่ทัพภาคที่ 2 ก็ได้เดินทางไปเยี่ยมให้กำลังใจทั้ง 3 นาย พร้อมยืนยันที่จะดูแลสิทธิประโยชน์ของกำลังพลในทุกด้านอย่างดีที่สุดค่ะจากนั้นค่ะพลเอกณัฐพลนาคพาณิชย์รัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงกลาโหมได้เข้าเยี่ยมให้กำลังใจและนำเงินบำรุงขวัญกว่า 900,000 บาทและเงินบำรุงขวัญพระราชทานอีก 50,000 บาทไปมอบให้กับนายทหารทั้ง 3 นายด้วยค่ะ
และเมื่อวันที่ 18 กรกฎาคมที่ผ่านมานางสาวแพทองธารชินวัตรรัฐมนตรีว่าการกระทรวงวัฒนธรรมพร้อมด้วยพลเอกณัฐพลนาคพาณิชย์รัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงกลาโหมได้เข้าเยี่ยมให้กำลังใจโดยรัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงกลาโหมนะครับก็ได้แสดงความนับถือในความเสียสละทำหน้าที่ของกำลังพลขณะที่รัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงกลาโหมนะครับระบุว่าจะใช้เวลาในการตรวจสอบนะครับว่าเป็นระเบิดเก่าหรือว่าระเบิดใหม่ 2-3 วันหากพบว่านะครับเป็นระเบิดใหม่จะถือว่ากัมพูชานะครับทำผิดอนุสัญญาออตตาวาซึ่งรัฐบาลจะไม่นิ่งเฉยอย่างแน่นอนทั้งนี้ครับกองทัพบกนะครับก็ได้ปูนบำเหน็จนายทหารที่ข้อเท้าซ้ายขาดนะครับ7ชั้นเป็นยศ10 เอกรวมถึงสวัสดิการอื่นอย่างเต็มที่ส่วนนายทหารอีก2นายที่ได้รับบาดเจ็บนะครับก็จะเยียวยาอย่างดีที่สุดเช่นกันขณะที่ศูนย์เฉพาะกิจบริหารสถานการณ์บริเวณชายแดนไทยกัมพูชานะครับก็ย้ำว่าหากการตรวจสอบพบว่าระเบิดนะครับเป็นระเบิดใหม่จะตอบโต้อย่างชัดเจนแน่นอนพร้อมขอให้กัมพูชานะครับได้เปิดด่านส่งออกสินค้าเพื่อไม่ให้ส่งผลกระทบการค้าระหว่างภูมิภาคด้วยครับ